ค่ะก็ไม่มีอะไรมากอะค่ะ มาอีกแล้วนะคะ <laughs> โดนบูลลี่หนัก มันมันแบบ ทำให้เราแบบว่าเสียความรู้สึกนะคะเสียความรู้สึก เออ คิดว่าจะไม่มีแล้ว แต่ก็มีจนได้นะคะ คือการที่เราอยู่บนโลกโซเชียลเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่าเราไม่ควรที่จะไลฟ์สด เพราะว่าอะไร คือไม่ควรที่จะไลฟ์สดบ่อยๆ หรือไลฟ์นานๆ เพราะว่าบางทีคลิปมันไม่ได้ตัดต่อไง มันก็จะเห็นทุกมุมแบบว่าบางทีบางเราเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยมันโทรมมันแบบเหนื่อยมันโทรมมันมันดูแก่อะไรอย่างเงี้ยไง เออ ต่อไปนี้ก็อาจจะไลฟ์สดให้น้อยลงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะ
I like
แต่ก็ยังเราเป็นคนที่ชอบพูดคุยไง เออ แต่แต่เราก็ไม่อยากให้ใครมาบูลลี่เราเนาะ แล้วเราก็ไม่อยากจะว่า มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าการที่คุณใช้คำพูดแบบเนี้ยมันแรงมากนะ มันแรงมากนะ แบบว่าบูลลี่แบบว่า เอ้ยดูแก่จัง ดูอายุมาก ดูขี้เหร่ ดูดำ มันแรงมากนะ มันเราเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนไม่ชอบหรอกให้ใครมาพูดแบบนี้นะ ก็ไม่เป็นไร มันก็เป็น อ่า เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าอยู่บนโลกโซเชียลเราต้องดูดีนะ จะมาถ่ายไลฟ์สดบ่อยๆ ให้คนเห็นแบบว่าเราโทรมๆอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ควรนะคะ ฉะนั้นต่อไปนี้เราก็จะต้องทำตัวเองให้ดูดีขึ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องมีคำคอรหาเหล่านี้เข้ามามากนักนะ พยายามทำให้ตัวเองดูดีมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ แต่จะลืมนะว่าเราอ่ะย่างสี่สิบสองแล้วนะ เราไม่ใช่สิบแปดสิบเก้านะ ย่างสี่สิบสองนะคะ อืม ค่ะ ก็นะ ก็แค่นี้แหละค่ะ <laughs> นะ ไม่ชอบให้คนมาบูลลี่นะ เออ
Two, three.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อยากจะมาพูดคุยนิดหน่อยนะคะ วันนี้จะมาฝากถึงคนที่คอยบูลลี่หน้าตาเรา บูลลี่รูปร่างหน้าตาเราสารพัดนะคะ ฝากบอกว่าให้ส่องกระจก ชะโงกดูเงาตัวเองก่อนนะ ก่อนที่จะมาบูลลี่เรานะคะ แค่นี้ละค่ะ